เฮ้ย เดี๋ยวจะย้อมสีดำเหมือนเดิมแล้ว สีมันเริ่มดำแล้วอะ ผมมันเริ่มงอกใหม่นะครับ หล่นไปข้างล่างเหรอ ไปไหนแล้ว ปล่อยมันก่อนมองไม่เห็น <laughs> ไม่มีสโคปไกล โอ้นี่ไงคูณ8ใส่ได้ปะวะ ไม่ไหวแล้วว้ายอย่างนี้มันต้องชาร์จ ร่างกายต้องการปะทะ หน้าจอสั่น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  ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันหนีก่อน มองไม่เห็นเลยวะ <laughs> จอห์นวิก <laughs> ชื่อว่าจอห์นวิก ไล่กันเป็นหนังอินเดียเลยฉากเมื่อกี้แบบ <laughs> เราเหมือนเป็นมือที่สามอ่ะรู้สึกผิดว่ะ โอ้ยมีคา98คา98คา99งูเว้ย ไป ไอ้หนู <laughs> ไปดักสะพานกันดีกว่า สะพานมรณะร้อยศพ มีรถไหมเนี่ย อีรถสีเหลือง ไม่มีบ้าง เครื่องค้างบ่อยทำไงให้หายลองไปปรึกษาร้านโทรศัพท์ดูอะน่าจะเครื่องน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า หรือไม่ก็ลองไปปรึกษาทางแฟนเพจของเกมดูครับ เราไม่รู้ เราเล่นอย่างเดียวอะ <laughs> เครื่องเรามันไม่ค่อยมีปัญหา ขอบคุณสำหรับดาวครับขอบคุณ200ดาวนะจากคุณวอสเธอโว้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้ย เกิดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอ เกิดอย่างนี้มันไม่ต้องยิงเราให้ตายยิงไม่ตายยิงทำไมเนี่ย ยาน้อยนิด จริงๆไอ้พวกใช้ shooting tab ใช้จอยอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบอะไรเลยนะ คือใครๆก็สามารถใช้ได้นะครับมันไม่ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคนที่เอาเปรียบคือคนที่ใช้โปรแกรมโกงนะครับ นั่นคือคนที่เอาเปรียบ เอาจริงๆ shooting tab เราก็คืออันละไม่กี่ร้อยอ่ะ จะเอาเปรียบคนอื่นได้ยังไงใช่ไหม มาแล้ววะ ใครๆก็สามารถซื้อได้มันไม่เหมือนพวกใช้โปรแกรมโกง ถ้าเป็นพวกที่ใช้โปรแกรมโกงอ่ะนั่นเขาเรียกว่าเอาเปรียบครับ รอดได้ไงวะเนี่ย ไม่ดักมันละไปฆ่าคนนั้นดีกว่า แค้นแค้นแค้นนี้ต้องชำระ มันไม่ตายได้อย่างไร จอดแถวนี้ผมวะ น่าจะเอาคายิงหัวมันเมื่อกี้ แล้วอยู่นี่เว้ย ใช่ปะวะ ขอขึ้นรถคันนี้ก่อนถ้าเกิดรถคันนี้มันมีรอยโดนยิง ไอ้อยู่นี่แหละ มันอยู่ในนี้แหละ ขึ้นไป ไอ้นี่ไง แค้นแค้น เฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแค้นนี้ต้องชำระ โอ้ยมีนี่ต้องใช้มีบาปต้องโอ้ย AW ว่ะ ผู้ชม ยะ ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ วงบีบละ ถ้าเกิดวงบีบไปทางนู้นทำไงอะ ตายสิครับ โดนดักสะพานมันมีคนดักอยู่ฝั่งนู้นไง วัดดวงกับเราเลยว่าจะมาฝั่งนู้นเฮ้ยคนมา วัดไงลูกพี่หมวกสวยซะเหลือเกิน เฮ้ยขึ้นสะพานไม่เอาเดี๋ยวหล่นลงมาขาหักครับ แข้งขายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ เดี๋ยวรอดูรอบนี้วงจะบีบไปทางไหนครับ มันมีคนอยู่ตรงปั๊มน้ำมันอ่ะคนหนึ่ง อ๋อ บีบไปทางนู้นว่ะท่านผู้ชม ผิดแผนว่ะ เอาชนขับรถไม่แข็งแรง เฮ้ย งงดิงงดิ ตายอะไรอ่ะ เป็นลมมาเดะ สงสัยเป็นลมชักครับตายไม่รู้ตัว ไอ้นี่ จะอัปเดตแพทไทยตอนไหนเฮ้ยมันไปก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วใครยังไม่เป็นภาษาไทยก็ลองไปเปลี่ยนภาษาดูครับ แมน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  ปิงขึ้นแล้วว่ะ สวัสดีงามๆ3ครั้งสวัสดีครับขอบคุณ500ดาวนะครับจากเล็กกับแอนนะ มะลีจันนะครับขอบคุณมาก500ดาวนะครับ ตั้งให้เป็นมุมกล้องอย่างนี้ทำไม โอ้ หมดแต่อ่านช่องแชทก็ไม่ได้ดูจอเกม ก็เล่นโหมด FPP ครับก็จะเป็นมุมมองนี้เลยเจอแล้ว เล็งนานเล็งนานไอ้ตัวนี้ไม่ใช่บอทนะคนนะครับ รู้สึกมันจะยิงคนตายด้วย ยิงคนตายแล้วไม่รับผิดชอบอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์ถึงตี 4แล้วเพราะว่า อากาศในห้องมันร้อนครับนอนไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวรอทำห้องเสร็จก่อนครับแล้วก็มีแอร์ดีๆก่อนก็จะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิม วันละประมาณ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงแต่ตอนนี้ขอแค่วันละ4ชั่วโมงก่อน ว่าอากาศมันร้อนอ่ะ อากาศมันร้อนอ่ะท่านผู้ชม เอ้ายิงคนตกรถนี่ว่ะลืม <coughs> วะ อ้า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  อุ้ยจะขอยิงหัวหน่อยเบลอแตก เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ มันมีหลายคน โอ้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 ฉันคงนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ยิงเธอ มันอยู่ตรงไหน เอ๊ะหาไม่เจอว่ะ หลบก่อนแป๊บนึง ขอเวลาเติมยา ไม่ใช่คนอีสานครับคนเกาหลีครับ ใครมันไปเก็บ airdrop ตอนนี้วะ ขอยิงไอ้คนนี้ก่อน เอ้ยไอ้คนนี้มัน เสียงปืนช่างเย้ายวนเหลือเกิน บงบีบมาแล้วอ่ะ ไปดีกว่าครับ แต่ไปฆ่าอ๋อนี่อ่ะบ้านน้อยป่ะที่มันยิงเรา บ้านน้อยคอยรัก เด็ดเค น้ำมันหมดนี่หว่า เนี่ยขับรถไปละ อ๋อนี่ไงอยู่บ้านน้อยนี่จริงด้วยเอาตาย เขียวอึมลืม โดนใครยิงวะน่ะ ยาย สวยพี่สวย เติมกระสุนก่อนนะ เติมตรงไหน ข้างหน้านี้มีคนตาย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงขอยิงหัวหน่อยอ้าวหลับ ปักปอบเอ้ยโดนใครยิงแล้วนั่น โดนใครยิงวะ หลับเลย ทำเท่ยิงเขาตั้งนานครับ โดนใครยิงวะน่ะ หน้าจอมันเหนียวยังวะ เพิ่งมาฝึกวันนี้แหละไอตัว ย้ายมาคนขับแล้วก็ยิงครับเพิ่งมาฝึกวันนี้ เพิ่งทำวันนี้วันแรกเลย มันโดนคนยิงอะแถวเนี้ย คนยิงไม่เก็บของด้วยของน่าจะเต็มตัว อยู่ในบ้านนี่เปล่าวะ หน้าจอมันเหนียวมากเลยเนี่ยแป้งติดแบบ ยังกับเอากาวมาทาหน้าจอ สงสัยเฮ้ย อะไรเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนในบ้านเอ้าเห็นทะลุเอ้ามองทะลุเอ้าเห็นปะ <laughs> มองทะลุมองทะลุโอ้โดดโดดโดด โดดแล้วหรือเปล่าเอ้าโดดโดดโดด เอ้าวาร์ปโอ้โห <laughs> มีการวาร์ปด้วย โอ้ ไอ้นี่มันแหลกนี่หว่า เล่นด้วยเครื่องอะไรเล่นด้วยเครื่อง iPad ครับปี 2017 เฮ้ยนี่รถบักกี้มาแล้ว เอ้ยคาหัว คา ตาย ดวงเอ็นถึงคาดแล้วไอ้หำ เหลือ2คนวะ <coughs> เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ไอ้ เหลือคนเดียวอะ ต้องแชมป์แล้วจังหวะนี้ท่านผู้ชม ยิงขนาดนี้ไม่แชมป์นี่อายชาวโลกเลยนะ เอ้า หน้าจอมันกดเองแล้วว่ะ โอ้ดูดิ หน้าจอมันแบบ <laughs> หลอนนะหลอนนะ เห็นรถมันด้วยไงเมื่อกี้มันจอดรถไว้ครับ เห็นปะ เฮ้ใครทักเฟซมาเนี่ย <coughs> One shot one kill ครับเรามัน dead shot ไป โอ้ยจะทักมาอะไรนักหนาเนี่ย Facebook โอ้นั่นไง Facebook ไม่รู้เรื่องนะไอ้พวกนี้ นี่คนทำงานอยู่ก็ทักดุงดิงดุงดิง จะบล็อกทิ้งให้หมดแล้วฮะ อย่า เห็นมันแล้วครับอยู่แถวเนี้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้โดนระเบิดดีเรายิงเขาตายก่อน แป๊บนึงนะครับขอบล็อกข้อความก่อน